สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดกะเพรา ผัดกะเพรา กระดูกซี่โครงอ่อนสับนะคะ ก่อนอื่นย่าพรก็เปิดเตาก่อนค่ะ เสร็จแล้วย่าพรก็ใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันไปหน่อยนึงค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวนะคะ ใส่กระเทียมไปค่ะ เทียมสับ เสร็จแล้วย่าพรก็เอา ซี่โครงหมูอ่อนลงไปรวนค่ะ ใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ เพราะว่าซี่โครงหมูมัน ก็แข็งค่ะ ตรงกระดูกค่ะ ก็รวน รวนให้สุกๆค่ะ รวนให้สุกๆนะคะ ระหว่างนี้เราก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอยไปนะคะ สักช้อนหนึ่ง แล้วก็ซอสฝาเขียวช้อนหนึ่งค่ะ ใส่น้ำตาลทรายไปหน่อยนึงค่ะ ตัดรสค่ะ แล้วก็รวนนะคะ รวนให้น้ำแห้งก่อนค่ะ ให้กระดูกหมูอ่อนเนี่ยสุกด้วย ซี่โครงหมูค่ะ หอมกระเทียมมากๆเลยค่ะ หอมแล้วก็หอมเครื่องปรุง เดี๋ยวย่าพรลองชิมหน่อยนะคะ ว่าเป็นว่ารสเป็นไงบ้าง รวนให้สุกๆก่อนนะคะ ใส่ผงปรุงรสหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ พริกขี้หนูตำลงไปค่ะ ย่าพรก็เอาพริกขี้หนูสวนกับ พริกจินดาตำด้วยกันนะคะ ชิมรสอีกหน่อยค่ะ เพราะน้ำจะแห้งแล้ว ว่าจะเข้มข้นแค่ไหน อร่อยค่ะ เสร็จแล้วย่าพรก็ใส่กะเพราลงไปนะคะ ใส่ลงเพรากะเพราลงไปผัดเลยค่ะ หอมค่ะ หอมใบกะเพรา หอมเครื่องพริกกระเทียม อร่อยค่ะ รสเผ็ดจัดจ้านค่ะ เค็มได้แล้วก็มีหวานตามนิดๆหน่อยๆ ย่าพรก็ผัดเสร็จแล้วนะคะ ปิดเตาค่ะ นี่ค่ะ คือผัดกะเพราของย่าพรนะคะ ผัดกะเพราหมู เอ่อ กระดูกหมูอ่อนค่ะ ใส่พริกสดนะคะ ใส่พริกขี้หนูตำสด อร่อยค่ะ เผ็ดถึงใจค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ